ซ้อมอยู่ชอเกตินาครับ
ชื่ออะไรครับชื่อ ชื่อก่อนชื่อ
ชื่อ ชื่อจริงครับ
ชื่อมวยเนี่ย
ล่าฝันครับ
อ่าค่าย
โซคอแอร์ออโต้ครับ
อ่าไฟล์นี้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ ใน
ซ้อมอยู่ที่
ชอเกชอเกตินาครับ
อ่าแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
หนุ่มสุรินทร์ จอมโหดครับ
ก็คือพวกพี่ๆในค่าย
ครับ
เราซ้อมมาทั้งหมดกี่วัน
ซ้อมสองสามอาทิตย์ได้ครับ
เออแล้วอย่างวันนี้เราเจอชาลีเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ออกเป็นไฟล์แรกเลย
ครับไฟแรก
อืมและได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
เคยครับดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
น่าจะ แข้งครับ
อืมแล้วของเราเป็นมวยสไตล์อะไร
เข่าครับ
เออแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
น่าจะเกมรุกครับ
เออลุกเลยเหรอ
ครับ
แล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
สิบหกครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าห้าสิบเจ็ดครับ
อืมแล้วเราต่อยมวยมานี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบห้า
อืมสี่สิบห้าห้าสิบได้
ครับ
แล้วเราต่อยมวยไฟต์ล่าสุดนี่ต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ต่อยอยู่นนทบุรีแล้วก็ต่อยอยู่บุรีรัมย์สองครั้งครับ
อืม อ๋อล่าสุดอะล่าสุด
ต่อยอยู่บุรีรัมย์ครับชนะคะแนนครับ
อ๋อเป็นไง อืมแล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อยห้าสามครับ
อืมแล้ววันนี้
ชอบร้อยสิบแปดครับ
อืมแต่ไม่มีปัญหาอะไรเนาะสบายสบาย
ไม่มีครับ สบายสบายครับ
อ่าเราเป็นคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝาก นะครับ
ฝากเชิญชวนหน่อยเออช่วยเชียร์
ฝากเชียร์ฝาก
ติดตามด้วยเนาะ
ติดตามนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมว่าอ่ะน้องชายขอบคุณมาก